วิเคราะห์ เจาะลึก รวดเร็วก่อนใคร ทุกลีกทุกแมตช์ทุกคู่ที่น่าสนใจ มีรวมมาไว้ให้คุณแล้วที่นี่ ทีเด็ดทรรศนะ จ๊ะ แอดทีเด็ดนะจ๊ะวันนี้เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับคุณนะครับ ทีเด็ดทรรศนะ จ๊ะวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์บอลวันนี้ระหว่างคริสตัล พาเลชเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 3 วันที่ 26 กันยายน 2563 เวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะจ๊ะ ความพร้อมของเจ้าบ้านคริสตัล พาเลชฟอร์มสุดเขตเมพขิงขิงไม่พ่ายมา 8 นัดทำการเก็บ 6 คะแนนเต็มในลีกเหมือนติดปีกให้กับทีมผงาดอยู่หัวตารางในขณะนี้แม้สถิติที่เคยเจอกันจะไม่สามารถชนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินมาเลยก็ตามแต่นะครับเชื่อว่าศึกพรีเมียร์ลีกคู่นี้น่าดูซะเหลือเกินนะจ๊ะ ด้านทีมเยือนจากกรุงเมอร์ซี่ไซด์ฟอร์มใช้ไลใช้ย่อยคือกันฟันเก็บชัย 5 นัดติดทุกรายการสังหารมาแล้วทั้งสเปอร์และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรังรองจ่าฝูงบินสูงแบบหล่อๆล่อคู่แข่งมาแล้ว 6 เม็ดแล้วก็ 5 เม็ดโรลิเกวสตัวใหม่ยิงได้แล้วด้วยนะจ๊ะคืนนี้ต้องรอชมเกมมันแน่นอนนะครับ ราคาเกมนี้พี่แกจัดให้เอฟเวอร์ตันต่อปอปอนะจ๊ะ ทั้งสองทีมฟอร์มดีทั้งคู่น่าดูจริงๆนะครับคู่นี้พลาดไม่ได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่า อยู่เอฟเวอร์ตันน่าฟันชัยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากใครสนใจลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดทีเด็ดนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น See you again tomorrow. คาสิโนครบวงจร บาคาร่า สล็อต เสือมังกร และเกมยิงปลา มีครบในที่เดียว